คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาประเดิมคลิปแรก อี พี ที่หนึ่ง ของงวด หนึ่ง พฤศจิกายนกันค่ะ คลิปนี้ก็มีหลายแนวทางมาฝากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดบีวนา แนวทางของแอดน้ำพุ แอดซันเดย์ แอดใต้ฟ้า แล้วก็มีแนวทางของหนุ่มบรบือด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางชุดนี้ของแอดบีวนา งวดที่แล้ว สิบหก ตุลาคม แนวทางของแอดบีวนา ก็มีเลขเด่นสองที่มาในหลักหน่วยบนนะคะ ส่วนเลขสองตัวจับคู่หลุดไป ที่ดูใกล้เคียงดูคล้ายๆก็คงจะเป็นเลขสองเก้านะ เอาเป็นว่ามาลุ้นกันใหม่งวดนี้แล้วกันค่ะ หนึ่ง พฤศจิกายน แอดบีวนา แนวทางเลขรัฐบาล ให้วิ่งเก้า รูดเก้า เลขสองตัวจะมี เก้าสอง เก้าสี่ กับ เก้าแปด แล้วก็มีเลขเบิ้ล สี่สี่ แปดแปด กับ เก้าเก้า ด้วยค่ะ เม็ดเดียวให้อัดที่เลข เก้าสี่ นะคะ สำหรับเลขสามตัวก็จะมีเลข สองเก้าสี่ สองเก้าแปด กับ สี่เก้าแปด เลขเก้าจะมาในงวดนี้อีกไหม งวดที่แล้วเลขเก้าก็มาในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ส่วนงวดนี้จะเป็นยังไง ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าแนวทางของแอดบีวนา งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมาก็เป็นแนวทางใบสีดำชุดนี้ของแอดซันเดย์นะคะ สถิติสามงวดหลังสุด งวด สิบหก กันยายน เข้าทางเลขเด่นและเลขสองตัวเลยค่ะ มีเลขเจ็ดไปเข้าหลักหน่วยล่าง แล้วก็มีเลขสองตัว เจ็ดสาม เข้าสองตัวล่างเป็นตัวกลับนะคะ ถัดมางวด หนึ่ง ตุลาคม จับคู่หลุดไป เข้าแค่เพียงเลขเด่นหกเท่านั้นนะ งวดล่าสุดก็คืองวด สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะ หลุดทางเลขเด่นเลขสองตัวและเลขสามตัวเลยนะคะ มาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวด หนึ่ง พฤศจิกายนนะ แอดซันเดย์ เลขรัฐบาล ให้เด่น สาม กับ สี่ ต้องบอกว่าแอดมินก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเลขสองตัวบนสุดจะเป็นเลขเด่นและคู่เด่นนะคะ ก็จะเป็นเลขเด่น สาม กับเด่น สี่ ให้เน้น สาม คู่เด่นจะมี สามสี่ สี่หก กับ สี่เก้า ให้เน้น สามแปด กับ สามห้า นะคะ สำหรับเลขสามตัวก็จะมีเลข เก้าสี่หก กับ แปดสามห้า แนวทางของ แอดซันเดย์ ก็จะมีเลข สี่เก้า ไปตรงกับตัวเน้นของแอดบีวนาเลยค่ะ งวดนี้ก็มาดูกันว่าแนวทางของ แอดซันเดย์ ใบสีดำชุดนี้ จะมาในงวดนี้ไหมนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางของแอดน้ำพุ ผลงาน สาม งวดล่าสุด เข้าแค่งวดเดียวในงวด สิบหก กันยายน ที่มีเลข สาม มาในหลักหน่วยล่าง แล้วก็มีเลข สามเจ็ด ที่ให้เป็นแนวทางเลขล่าง ก็เข้า สอง ตัวล่างตรงๆเลยค่ะ สำหรับงวด หนึ่ง ตุลาคม กับงวด สิบหก ตุลาคมที่เพิ่งผ่านมานี้ ก็หลุดไป สอง งวดติดเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด และจำนวนตัวเลขที่เขาให้มาก็ค่อนข้างจะมีจำนวนน้อยมากๆ บนให้มาแค่สองชุด ล่างก็ให้มาแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น จะเข้าทุกงวดก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่ามาลุ้นกันใหม่กับแนวทางงวดนี้แล้วกันนะคะ แอดน้ำพุ งวด หนึ่ง พฤศจิกายน แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ให้สามตัวชุดเดียวเลข สองหกหนึ่ง สองตัวรางวัลที่หนึ่งก็ให้ชุดเดียวเหมือนกันค่ะ หกหนึ่ง นะคะ เลขสามตัวบนอาจจะตัดเล่นสองตัวได้เพิ่มเติมก็คือเลข สองหก กับ สองหนึ่ง ด้วยนะ แต่ว่าเลข สองหก ก็คงจะไม่ได้มาถี่ขนาดนั้นมั้ง เพราะว่าเพิ่งจะออกไปในงวด สิบหก ตุลาคม งวดที่แล้ว แล้วก็งวด สิบหก กันยายน งวดกันก่อน แต่ก็ไม่แน่ค่ะ ปีนี้ชอบออกเลขแปลกๆ แล้วก็ชอบออกเลขซ้ำๆซะด้วย ก็ขอให้งวดนี้รัฐบาลใจดีกับพวกเราสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ไหนๆก็เปิดขายเลขสองตัวสามตัวที่ถูกกฎหมายเป็นงวดแรกแล้ว ก็ช่วยแจกอั่งเปาให้กับประชาชนบ้างนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าแนวทางของแอดน้ำพุงวดนี้จะมาไหมนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ตามมาติดๆกับแนวทางของแอดใต้ฟ้า หลังจากที่หลุดไปในงวด หนึ่ง ตุลาคม งวดนี้ก็กลับมามีผลงานนะคะ โดยจะมีเลขสองมาในหลักหน่วยล่าง แล้วก็มีเลขสองตัว สองหก เข้าสองตัวบนเป็นตัวกลับค่ะ สำหรับสถิติทั้งหมด เก้า งวด มีสองงวดที่หลุดไปแบบไม่มาทั้งเลขเด่นและเลขสองตัวนะคะ อีกเจ็ดงวดสอบผ่านเลขเด่นอยู่นะ และมีห้างวดที่จับคู่ได้แม่นยำเลยค่ะ งวดนี้ก็ขอให้แม่นอีกทั้งเลขเด่นและเลขสองตัวเลยนะคะ มาดูกันเลยกับแนวทางงวด หนึ่ง พฤศจิกายน แอดใต้ฟ้า เลขรัฐบาล ให้เด่น เก้า รูด เก้า คู่เด่นคู่เจาะก็จะมีเลข เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด กับ เก้าแปด ก็ให้เด่น เก้า มาเหมือนกันเลยกับแนวทางของแอดบีวรรณาเลยค่ะ ส่วนคู่เด่นก็จะตรงกันอยู่สองตัวก็คือเลข เก้าสี่ กับ เก้าแปด นะคะ และเลข เก้าสี่ ก็ยังไปตรงกันกับแนวทางเลขใบดำของแอดซันเดย์ด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าแนวทางของแอดใต้ฟ้าจะเข้าอีกเป็นสองงวดติดไหมนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางชุดนี้ของหนุ่มบรบือ ผลงาน สาม งวดล่าสุดก็เข้า สาม งวดติดเลยค่ะ ตั้งแต่งวดนู้นเลยนะคะ สิบหก กันยายน ที่มีเลข สองหก เข้า สอง ตัวบนเป็นตัวกลับ สำหรับงวด หนึ่ง ตุลาคมก็เป็นงวดที่ปังสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งเลข ห้าหก กับ ห้าเก้า ห้าหก ไปเข้า สอง ตัวบนฟ้า ส่วน ห้าเก้า ไปเข้า สอง ตัวล่าง มาครบบนล่างเลยนะคะสำหรับงวด หนึ่ง ตุลาคม และงวด สิบหก ตุลาคมที่เพิ่งผ่านมานี้ ก็เป็นแนวทางเดียวเลยค่ะ ที่ให้เลข ศูนย์ศูนย์ มาในงวดที่แล้วนะ ปรากฏว่า ศูนย์ศูนย์ เข้า สอง ตัวล่างนะคะ ให้แม่นมา สาม งวดติดเลยค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเป็น สี่ งวดเลยนะคะ มาลุ้นกันต่อเลยกับแนวทางงวด หนึ่ง พฤศจิกายน หนุ่มบรบือ เลข สอง ตัวบนล่าง จะมีเลข สามศูนย์ สามหก สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก กับ ห้าเก้า ดูจากแนวทางแล้วน่าจะให้เด่นมาทางเลข สาม กับเลข ห้า นะคะ แนวทางของแอสซันเดย์ก็ให้เด่น สาม มาเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคู่เด่นไม่ตรงกันเลยนะคะ แอสซันเดย์ให้ สามสี่ สามห้า กับ สามแปด หนุ่มบรบือให้ สามศูนย์ สามหก กับ สามเก้า นะคะ สำหรับแนวทางของแอดใต้ฟ้ากับหนุ่มบรบือ แม้ว่าหนุ่มบรบือจะให้ติดเลข เก้า อย่างเลข สามเก้า กับ ห้าเก้า มาด้วย แต่ก็ไม่ได้ชนกับแอดใต้ฟ้านะคะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะเป็นเหมือนงวดที่แล้วก็ได้ที่แนวทางหนึ่งไปบน อีกแนวทางหนึ่งไปล่างนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของหนุ่มบรบือ จะเข้าอีกเป็น สี่ งวดรวดไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ